สวัสดีครับทุกคนครับบรรยากาศยามเย็นเวลานี้ ผมอยู่ที่วังช้างนะครับโอ้วันนี้ก็ วันส่งท้ายปีเก่า คนหลายครับวันนี้มาท่องเที่ยวมานั่งช้างชม เมืองโบราณเนาะ โอ้นะครับช้างก็ ตอนนี้เริ่มเริ่มจาง ผู้คนเนาะมากันท่องเที่ยวกัน ก็ขอให้มีความสุขนะครับในการท่องเที่ยว ได้ยักโตแล้วจับปลา
ฮะ
ได้ยักโตแล้วเห็นหน้าเจ้าของมาเนี่ย เห็นหน้าจะเห็นหน้าเจ้าของมา
ควานช้างควานช้าง ฮะ
เห็นหน้าเจ้าของมา
เห็นแล้วครับ
รอวะ
รอ
<laughs> อันนี้ลูกควานช้างพ่อพ่อเลี้ยงช้างอะไรเชือกอะไรอยู่
พายบิ๊กครับ
พลายบิ๊กพ่อชื่ออะไร
พ่อพ่อชื่อพ่อช้าง
พ่อช้างเลี้ยงช้าง โอ้พลายบิ๊กเนาะเอาเอาเอาฝากเป็นกำลังใจให้พลายบิ๊กด้วยครับนี่ลูกของอ่าพ่อช้างนะ เออ เอาบรรยากาศวันนี้ ชวนซานชวนซานครับเอ้าใครอยากมานั่งซานกันมานะครับ ชวบ โอ้ ยังไงบ้างลูก ยังไงบ้างเอาสวัสดี
ตอนนี้ตอนนี้
เอฟ ซี หน่อยสวัสดี
ตอนนี้ไม่ไม่พร้อมคุยตอนนี้ไม่พร้อมคุย
โอ้
ตอนตอนนี้ขอขายของก่อน
โอ้ไม่พร้อมคุยเหรอทำไมอ่ะ ทำไมไม่พร้อมคุยอ่ะ อายกล้องครับอายกล้อง เอาวันนี้มีอะไรมาขายเนี่ย โอ้
ขายยาขายตุ๊กตา
มีตุ๊กตามาขาย
อืมตุ๊กตางานงานงานทำเองนั่นแหละสวย
อ๋อเหรอ
งานเขาเขาทำเอง
โอ้ได้ยินข่าวจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ ใช่ไหม
<laughs> จริงเหรอคะโปรโมชั่นชุดละร้อยค่ะส่งท้ายปีเก่า
อ๋อ
ปกติร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อจัดโปรโมชั่นเลย
ใช่ค่ะ
นี่ครับโอ้น่ารักมากครับ ดูฮะงานสวยงามมาก นี่ครับ
เป็นของขวัญของฝากนะคะ ของที่ระลึกปีใหม่ได้นะคะ
อ๋อ
ได้โปรดขึ้นไหมครับ
นี่ฮะโอ้หางน่ารัก
ตุ๊กตาช้างนะคะ พ่อมีลูกช้างด้วย ใช่ค่ะตุ๊กตาช้างนี่มา ดูก่อนค่ะ น่ารักน่ารักเป็นพวงกุญแจได้นะคะ เป็นพวงกุญแจได้มีสีชมพูด้วย
อ่ะดูก่อนดูก่อน
นี่นี่สีสีชมพูเข้มนี่สีชมพูอ่อนมีสีเงินด้วย เออ อันนี้เป็นพวงกุญแจหนูไปให้กระเป๋าได้นะคะ เพื่อนต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ
อ่ะดูคนขายของครับ
เพื่อนต้องรู้แน่เลยว่าอุ้ยหนูมาเที่ยววังช้างแน่เลยอ่ะหนูได้ตุ๊กต ตาช้างไปอ่ะไปบอกป๊าป๊ามาซื้อเลย มีหมาด้วย ไหนคะได้อันนี้หมาลูกอันนี้หมาแต่แต่ว่าขายช้างนะลูกนะขายช้าง
ขายช้าง
ขายขายช้างขายช้างแต่ว่าเอาหมามาโชว์ ใช่ไปบอกป๊าป๊ามาซื้อช้างลูกเป็นที่ระลึกนะเป็น
นี่ครับ เซ็ตของขวัญของฝาก
ของขวัญของฝากปีใหม่หนูอยากได้ของขวัญปีใหม่เป็น
ช่วงเทศกาล ปีใหม่
พวงกุญแจช้าง
นี่มีออนไลน์ด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้เลย
ใช่ค่ะติดต่อได้เลยนะคะ
อ๋อเบอร์นี้เลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะเบอร์นี้เลยค่ะ
ศูนย์แปดสามห้าหกสี่หนึ่งหกห้าสาม
สั่งทำได้นะคะ
โอ้ โทรสั่งทำได้เลยนะ
สั่งทำได้เลยค่ะเราผลิตได้เลย
เนี่ย ชอบแบบไหนลายไหน เป็นยังไงครับถึงมาขายตุ๊กตาแม่ค้า แต่ก่อน
แม่ค้าแม่ค้าตัดชุดไทยค่ะตัดชุดไทยแต่งงานผ้าผ้ามันเหลือแล้วก็เอามาทำประโยชน์ได้นะคะ
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นมันก็จะไม่มีคู่แข่งเพราะว่าผ้าของเราเป็นผ้าที่ตัดชุดไทยแต่งงานผ้าแพงและผ้าดีอยู่แล้ว
อ๋อเป็นผ้าไหมนะฮะ
เป็นผ้าไหมค่ะผ้าไหมที่ดีที่สุดแพงที่สุดนะคะ
โอ
ชุดชุด้แต่งงานขายชุดละสองหมื่นขึ้นไปนะคะแต่ว่าทำช้างตัวละร้อยห้าสิบค่ะ
เหรอ
จากโปรเหลือตัวละหนึ่งร้อย
จากผ้าเนื้อดีนี่นะผ้าไหมนะ
ใช่ค่ะ จากผ้าเนื้อดีขายขายชุดไทยชุดละสองหมื่นนะคะแต่พอมาทำช้าง
อืม
ได้ตัวละ หนึ่งร้อยแต่ว่าแม่ค้าชอบเพราะว่า
อ๋อ
ช้างน่ารักค่ะยิ่งช้างแฝดยิ่งน่ารักใหญ่เลยนะคะ
เหรอ ปกติขายร้อยห้าสิบวันนี้ขายร้อยหนึ่ง
อันอันอันนี้ร้อยเจ็ดค่ะวันนี้ขายร้อยร้อยห้าค่ะ
อ๋อ
เล่นแสงสวยมากค่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นสีงาช้างนะคะตอนตัดชุดไทยก็สวยมากค่ะ
อ๋อ ดีมากเลย นี่ครับ เหมาะสำหรับเทศกาลของขวัญของฝากนะ
ใช่ค่ะใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ
อันนี้เอาไปห้อยหน้ารถได้เลยใช่ไหม
ห้อยหน้ารถได้ห้อยกระเป๋าได้ค่ะ
อ๋อนี่ฮะห้อยหน้ารถได้เลยฮะนี่ฮะดู
ให้ห้อยกระเป๋าน่ารักมากค่ะ
โอ้โห
บ่งบอกถึงความมีฐานะนะคะ
โอ้นี่ฮะใครอยากมีฐานะก็
ตุ๊กตานะคะตุ๊กตาช้างผ้าไทยนะคะ
อุดหนุน ตุ๊กตาได้นะครับ โอ้โห นี่ฮะตัวเล็กก็มีเอาไปห้อยหน้ารถได้นะครับนี่ฮะ
อันนี้อันนี้สีเขียวคริสต์มาสค่ะ
อ๋อคริสเขียวคริสต์มาส
ใช่เขียวแดงคริสเขียวแดงทองค่ะตัวนี้ครบเลยนะคะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะพรุ่งนี้เราจะ Happy New Year กันแล้วนะคะ
อ๋อพรุ่งนี้ก็ปีใหม่วันนี้ส่งท้ายปีเก่า
ใช่แล้ว
อ่ะนี่ครับฝากอุดหนุนเนาะ
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
โอ้มี หลายสีหลายแบบนะเนี่ย
ใช่ค่ะมีเยอะมากแม่ค้าก็งงค่ะ
อ๋อครับ
แม่ค้าก็งงทำไปก็งงตาลาย แต่สวยทุกแบบสวยทุกสีนะคะ
สวยทุกแบบสวยทุกสีเลย
เราเราเป็นแบรนด์เป็นไทยนะคะ
อ่ามาเปิดตลาดที่นี่ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างพอขายได้ไหม
ตอบรับดีมากๆเลยค่ะลูกค้าช
วันนี้ได้ยินข่าวว่าออเดอร์สามหมื่นเลย
ค่ะ <laughs>
ดีใจด้วยนะ
อยากอยากได้สักครึ่งแสนนะคะสามสามหมื่นไม่พอนะคะ
ออเดอร์คือ
เราจะอยากได้เป็นครึ่งแสนนะคะ
อ๋อ
ต่อออเดอร์
ปาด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 ดีใจด้วยดีใจด้วย ยอดขายถล่มทลายครับไม่น่าเชื่อดูดิ
ยอดขายถล่มทลายค่ะ
นี่ฮะก็ถือว่ามาถูกทางแล้ว
มาถูกทางค่ะ กลับบ้านก็ถูกทางค่ะเดี๋ยวกลับไปทำอีก
ไม่หลงทางนะ อ๋อทำไปทำอีกอันนี้คือทำเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทำเองค่ะทำเองผลิตเองขายเองด้วยนะคะ
อ๋อ ก็คือ
นักเลงนักเลงมากๆเลยค่ะ
ทำเองขายเองเลย
ใช่นักเลงมากเลยตอนนี้
ได้ยินข่าวว่าลงเครื่องจักรอ่าเครื่องเย็บผ้าได้สิบกว่าเครื่องอ่ากว่าเครื่องนี่เหรอ
<laughs>
ที่ผ่านมาได้ยินข่าว
โอ้ยลงลงให้ช่างค่ะ ลงให้ช่าง เพราะว่า
อ๋อ
ส่วนตัวเย็บเย็บเองไม่เป็นค่ะ แต่ว่าตกแต่งเองนะคะ
อ๋อ นี่ครับงานทำมือฮะนี่ก็สวยนะครับน่ารักนะครับ น่ารักมากเลย
จริงๆผ้าไทยมีเอกลักษณ์อยู่แล้วค่ะ
เออคือผ้าก็ออกสีนะออกสีแบบสีสะท้อนอ่ะ
ใช่มันมีมันมีความแพงสวยอยู่แล้วในตัว
นี่ฮะออกสีสะท้อน นี่ครับ
สั่งได้นะคะ เราช่วงนี้เราจัดโปรส่งฟรีนะคะ
อืม ใครไม่มีที่ห้อยเอาไปห้อยคอแบบผมก็ได้นะห้อยคอแบบนี้
ตาช้างผ้าไทยนะคะ
ห้อยคอ ก็สวยไปอีกแบบนะพูดเล่นนะครับเอาไปเอาไป
ตาช้างผ้านะคะ
ห้อยกระเป๋านะครับหรือว่าเอาไปเป็นของขวัญของฝาก
เป็นพวงกุญแจได้นะคะ เป็นของขวัญของฝากได้นะคะ
ช่วงปีใหม่ได้นะครับ
ปวดแก้เมื่อยครับ
นี่ฮะ ก็โอเคเลย แล้วก็ ยานวดขายได้กี่ขวดลูกคนนี้
อืมไม่ได้สักขวด
อ้าวเหรอฮะ ทำไมไม่มีคนสนใจเหรอลูก
ไม่รู้
ไม่ได้ฉีดลองให้เขาหรอ
ฉีดให้เขาแล้วเขาให้หยิบไป
เอาฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขากล้องฮะขายของ
ตาช้างผ้านะคะ
วันนี้มาเปิดบูธที่วังช้าง นะอยุธยานะครับบูธเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับก็ ขอขอบคุณท่านอาจารย์อิทธิพันธ์นะครับเจ้าของสถานที่เนาะแล้วก็บริษัทวังช้างแร่พะเนียดเนาะที่ให้ เรานะครับมาตั้งโต๊ะขายเล็กๆนะครับที่นี่เนาะ นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ พรุ่งนี้มาใหม่
ที่ ให้พื้นที่ขายของนะครับให้กับ อ่า จริงก็ไม่ใช่สินค้าของผมหรอกเป็นของเพื่อนนะครับของเพื่อนแฟนแล้วก็ของผมจะเป็นตัวนี้มีอยู่หกขวด ได้กี่ขวดลูก
อืม
ได้กี่ขวดวันนี้ขายกี่ขวด
ไม่ได้ขวดเดียวไม่ได้ยังไม่ได้สักขวด
ไม่ได้สักขวดเลยโอ
ไม่รู้ก็ไม่ได้อยู่หน้าร้านด้วย
้ เอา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 ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับเอา ใครสนใจตุ๊กตากะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับที่ ลงในคลิปเนาะหรือว่าสอบถามมาใต้คลิปนะครับอยากได้ตุ๊กตาราคาเท่าไหร่ส่งไหมส่งที่บ้านไหมยังไง นะส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ไหมก็สอบถามมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์แม่ค้า เอาขอลงคลิปก่อนครับบรรยากาศวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กันที่วังช้างอยุธยานะครับ